ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องการวัดความยาวส่วนโค้งและพิกัดของจุดปลายส่วนโค้งนะคะ อันดับแรกก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับพิกัดของจุดปลายส่วนโค้ง เรามาดูที่วงกลมหนึ่งหน่วยก่อนนะคะ วงกลมหนึ่งหน่วย ก็คือวงกลมที่เป็นกราฟของความสัมพันธ์คู่อันดับ x y ที่เป็นสมาชิกของจำนวนจริงคูณจำนวนจริงนะคะ โดยที่ x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่ง อันนี้คือสมการของวงกลมหนึ่งหน่วย วงกลมหนึ่งหน่วย ก็คือวงกลมที่มีรัศมีหนึ่งหน่วยนั่นเองนะคะ วงกลมที่มีรัศมีหนึ่งหน่วย สมการของการหาเส้นรอบวงกลมก็คือ สมการเส้นรอบวงกลม สอง พาย r ทีนี้วงกลมหนึ่งหน่วยเราก็แทนค่า r เท่ากับหนึ่งนะคะ ก็คือสองพายคูณกับหนึ่ง ซึ่งจะทำให้เราได้เส้นรอบวงกลมของวงกลมหนึ่งหน่วยนี้มีค่าเท่ากับสองพายนั่นเองนะคะ นั่นหมายความว่าในการที่เราวัดมุมรอบวงของวงกลมหนึ่งหน่วยนี้จะมีเส้นรอบวงยาวสองพายนะคะ ซึ่งมุมของวงกลมหนึ่งวงเท่ากับสามร้อยหกสิบองศา ดังนั้นเราจะได้ว่าสองพายเรเดียนเท่ากับสามร้อยหกสิบองศา พอสองพายเรเดียนเท่ากับสามร้อยหกสิบองศานะคะ เราก็จะสามารถหาได้ว่าพายเดียวเท่ากับกี่องศาโดยการหารสองทั้งสมการตรงนี้ ตัดทอนนะคะ สอง หนึ่งเป็นสอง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  เหลือหนึ่ง สอง แปด สิบหก สอง ศูนย์นะคะ ดังนั้นเราจะได้สมการอีกตัวหนึ่งมาก็คือค่าพายเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองนะคะ ตัวต่อไป การวัดความยาวส่วนโค้งและพิกัดของจุดปลายส่วนโค้งบนวงกลมหนึ่งหน่วยเป็นดังนี้นะคะ ก็คืออ่าเราจะแบ่งออกเป็นสองเส้น ก็คือเส้นหนึ่งเส้นสีเขียว เส้นนี้จากจุดเริ่มต้นที่แกน x หนึ่ง ศูนย์ ตรงนี้นะคะ ถ้าไปตามลูกศรเส้นสีเขียวก็คือเป็นทิศทางของการวัดมุมแบบทวนเข็มนาฬิกานะคะอ่าทวนเข็มนาฬิกา ซึ่งเขาบอกว่าทิศทางในการวัดมุมเป็นทวนเข็มนาฬิกาจะทำให้เซตามากกว่าศูนย์ นั่นก็คือ มุมจะเป็นบวกนะคะ ดังนั้นจะมีสูตรที่เขาท่องให้ท่องมาว่าบวกทวน ในทางกลับกันเหมือนกัน ถ้าเริ่มจากจุดเริ่มต้นตรงเนี้ย หนึ่ง ศูนย์ วัดมุมลงมาตามเข็มนาฬิกาแบบนี้ตามลูกศรของสีชมพู อ่า จะทำให้มุมนะคะมีค่าน้อยกว่าศูนย์ มุมมีค่าน้อยกว่าศูนย์ก็หมายความว่ามุมติดลบนะคะ จึงมีเป็นที่มาของคำว่าลบตาม บวกทวนคืออะไร ก็คือถ้าเราวัดมุมทวนเข็มนาฬิกามุมของเราจะเป็นบวก อย่างเช่นจากจุดเริ่มต้นเราวัดทวนเข็มนาฬิกามาถึงแกน y ตรงนี้ จะทำให้เราได้มุมเป็น เก้าสิบ องศา ในทางกลับกันถ้าเราวัดมุมจากจุดเริ่มต้นตามเข็มนาฬิกาลงมาตรงนี้ เราจะได้มุมเป็นลบ เก้าสิบ องศานะคะ ก็คือค่าของมุมจะเป็น เก้าสิบ เหมือนกัน เพียงแต่ว่าถ้าทวนเข็มนาฬิกาจะเป็นมุมบวก แต่ถ้าวัดตามเข็มนาฬิกาจะเป็นมุมลบนะคะ ทีนี้การวัดความยาวส่วนโค้งและพิกัดของจุดปลายส่วนโค้งนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งกรณีที่เซตามากกว่าศูนย์ เซตามากกว่าศูนย์ก็คือมุมเป็นบวก มุมบวก มุมบวกแล้วก็ ทิศทาง ทิศทางทวนเข็มนาฬิกาบวกทวนลบตามนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่หนึ่งเนาะ จากจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ แกน x วัดทวนเข็มนาฬิกามาจนถึงแกน y ตรงนี้ตามลูกศรสีน้ำเงินสีแดง ก็คือเป็นมุม เก้าสิบ องศา มุมฉากนะคะ เก้าสิบ องศา เก้าสิบ องศาเท่ากับกี่พาย ความรู้เดิมคือที่เราหามาตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเท่ากับพาย เก้าสิบ องศาก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ หารสอง ดังนั้นเราจะได้ว่า เก้าสิบ องศาตรงนี้คือพายส่วนสอง ทำให้เซตาตรงนี้เท่ากับพายส่วนสองนั่นเองนะคะ ลองไปดูรูปที่สอง รูปนี้ เป็นทิศทางทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกัน ดังนั้นมุมต้องเป็นบวกนะคะ ถ้าบวกมาแค่ถึงแกน y ตรงนี้ ก็คือบวก เก้าสิบ องศา แต่ตอนนี้คือบวกไปอีก เก้าสิบ องศา เก้าสิบ องศาสองครั้งก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จากที่เรารู้มาแล้วว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คือพาย ดังนั้นเซตาตรงนี้ก็คือพายนั่นเองนะคะ ตัวอย่างถัดไป กรณีที่เซตาน้อยกว่าศูนย์ เซตาน้อยกว่าศูนย์หมายความว่ามุมเป็นลบค่ะ มุมเป็นลบ แล้วทิศทางนะคะ ทิศทางของการวัดมุมก็คือตามเข็มนาฬิกา ตามเข็มนาฬิกา ทิศทางการวัดมุมตามเข็มนาฬิกาจะทำให้มุมเป็นลบจากการที่เราท่องสูตรว่าบวกทวนลบตาม อันนี้จำให้ขึ้นใจเลยนะคะ บวกทวนลบตาม ทิศทางทวนเข็มนาฬิกามุมเป็นบวก ทิศทางตามเข็มนาฬิกามุมเป็นลบ กรณีที่เซตาน้อยกว่าศูนย์นั่นก็คือมุมลบทำให้ทิศทางก็คือตามเข็มนาฬิกา ไปดูรูปแรกเลยนะคะ รูปแรกรูปนี้จะเห็นลูกศรสีฟ้าโค้งผ่านมุม เก้าสิบ องศา ไปกี่มุมคะ หนึ่ง สอง สาม แต่ว่าการโค้งผ่านมุม เก้าสิบ องศาไป สาม ครั้งไปในทางทิศทางที่เป็นตามเข็มนาฬิกาทำให้มุมเป็นลบนะคะ อันเนี้ยก็คือลบเก้าสิบ องศา ลบเก้าสิบ บวกลบเก้าสิบ เป็นลบหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ลบหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาบวกไปอีกลบเก้าสิบ ก็เป็นลบสองร้อยเจ็ดสิบ องศานั่นเองนะคะ ลบสองร้อยเจ็ดสิบ องศาเท่ากับกี่พาย อ่า อันนี้อาจจะดูยุ่งยากนะคะ ก็คือจากที่เรารู้มาแล้วว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเท่ากับพาย เก้าสิบ องศาเนี่ยเท่ากับพายส่วนสอง จะเห็นว่าในรูปเรา วงกลมที่เราวัดมันผ่าน เก้าสิบ องศาอยู่ทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันนะคะ ก็คืออันนี้ เก้าสิบ ที่หนึ่ง เก้าสิบ ที่สอง เก้าสิบ ที่สาม ดังนั้นนะคะ ก็คือมุมลบใส่ลบให้มันก่อน เราผ่าน เก้าสิบ ลบ เก้าสิบ องศาอยู่ สาม ครั้ง ดังนั้นเราเอา สาม คูณเข้าไปเลยค่ะ สาม คูณกับลบ เก้าสิบ องศาเท่ากับ สาม คูณอยู่กับลบพายส่วนสอง เราจะได้เป็นลบ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา เท่ากับ ลบสามพายส่วนสองนั่นเอง ทำให้เราได้เซตาตรงนี้เท่ากับลบสามพายส่วนสองนะคะ
หมายถึงว่าโลโก้หรือแกนล็อก โปรไฟล์อะ
อ่า รูปต่อมาตรงนี้นะคะ ลูกศรสีฟ้าก็คือ ตามเข็มนาฬิกาจนครบรอบหนึ่งวงกลมพอดีเลย ถ้าตามเข็มก็คือมุมเป็นลบ ครบรอบหนึ่งรอบของวงกลมก็คือลบสามร้อยหกสิบองศา ลบสามร้อยหกสิบองศาเราหามาแล้วว่าเส้นรอบวงของวงกลมหนึ่งหน่วยก็คือสองพายนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะได้มุมเป็นดังนี้ อ่าอย่าลืมนะว่าตามเข็มนาฬิกาต้องเป็นลบ อันนี้ค่ะ อันนี้ลบสามพายส่วนสองนะคะ เท่ากันเลย แล้วก็ ลบสองพายนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะก็มีแค่เท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เนาะในในไลน์โรงเรียน
แต่ว่าเพจธนัดดา
แล้วให้ไปพ่อเขียน